พระพุทธองค์จึงตรัสว่า กับนาคว่ากิจโฉมนุสสปะ ติลาโภกิจฉัง มัจฉานะชีวิตัง กิจฉังสัทธ ธรรมสัทธรรมสวนังกิจโฉพุทธานุปโท ซึ่งก็แปลว่า ดูก่อนมหาบพิตรผู้เป็นนาค ผู้พระราชา ความได้อัตภาพความเป็นมนุษย์เป็นเรื่องยาก ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็เป็นอยู่ยาก การได้ฟังพระสัทธรรม ของพระพุทธเจ้า ก็เป็นเรื่องยาก การอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ก็เป็นยาก เป็นเรื่องยาก